สวัสดีค่ะ พี่ขวดมี 2 เคล็ดลับวิธีกำจัดเชื้อราและกลิ่นเหม็นบนเขียง สะอาดใสแน่นอนเพียงแค่ทำแบบนี้ค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ นี่ค่ะเขียงเวลาที่เราใช้มานานๆนะคะ ก็จะเป็นคราบดำเป็นเชื้อราแบบนี้นะ บางทีมีกลิ่นติดเขียงอีกค่ะทำให้เขียงของเราดูไม่น่าใช้ วันนี้พี่ขวดมี 2 เคล็ดลับง่ายๆมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ให้เราตั้งน้ำให้เดือดเลยนะ หาหม้อใบใหญ่ๆมานะคะ แต่ถ้าใครไม่มีแบบพี่ขวดเนี่ยมีหม้อเล็กๆแบบนี้ก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะนำเขียงลงแช่ในหม้อที่เป็นน้ำร้อนเดือดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราพลิกกลับไปกลับมาให้เขียงเขาโดนน้ำเสมอทั่วถึงกันนั่นเอง โดยเราจะแช่ไว้แบบนี้ 30 นาทีนะคะ การที่เราให้นำเขียงมาแช่ในน้ำร้อนแบบนี้ก็คือ เมื่อเขียงไม้เขาแช่อยู่ในน้ำเขาจะมีความอ่อนนุ่มลง ก็จะทำให้เราขัดลาออกได้ง่ายค่ะ เราจะแช่ไว้ 30 นาทีนะคะ ครบ 30 นาทีเราก็มาขูดตรงลาดำๆแบบนี้ออกจะเห็นว่าขูดง่ายมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสู่เคล็ดลับที่ 1 กันค่ะ นั่นก็คือจะใช้เปลือกมะนาว มะนาวที่เราใช้แล้วนี่นะคะ หรือจะเป็นมะนาวที่เราซื้อมาใหม่ๆเลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วให้เรานำเกลือป่นโรยลงไปบนเขียงให้ทั่วนะคะ เกลือป่นเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ช่วยขจัดกลิ่นบนเขียงได้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เรานำมะนาว ถ้าหากว่าเป็นมะนาวที่ยังมีน้ำอยู่ ให้เราบีบน้ำลงไปสักหน่อย แต่ถ้าหากว่าเป็นมะนาวที่เราคั้นน้ำไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะนำเปลือกมาขัดมาถูแบบนี้ได้เลยค่ะ เราก็ขัดถูไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วให้เราวางพักเขาไว้ 15 นาที หลังจากนั้นก็นำไปล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะ แค่นี้ก็จะได้เขียงใหม่ใสปิ้งกลับมาแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะ เรามาดูวิธีที่ 2 กันบ้างนะคะ เคล็ดลับที่ 2 ก็จะใช้ของที่มีในบ้านเนี่ยค่ะ ก็คือเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูนั่นเองนะคะ ให้เราโรยเบกกิ้งโซดาลงไปบนเขียงได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยโรยมากโรยน้อยขึ้นอยู่กับว่าเขียงของเรามีเชื้อรา มีรอยดำ มีคราบเยอะหรือเปล่า เสร็จแล้วให้เราราดน้ำส้มสายชูลงไปแบบนี้เลยค่ะ พอเราราดลงไปแบบนี้นะคะ ก็ให้เราเตรียมสกอตไบรท์หรือจะเป็นฟองน้ำที่ใช้แล้วก็ได้นะคะ นำมาขัดขัดถูถูเขาแบบนี้เลยค่ะ ขัดไปเรื่อยๆนะคะ คราบดำคราบลาหรือกลิ่นเหม็นที่ติดอยู่บนเขียง ก็จะหายไปแล้วก็สะอาดใสแน่นอน เมื่อเราขัดเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรานำไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้างจานธรรมดาเนี่ยนะคะ ล้างให้ทั่วเลยค่ะ ขัดขัดถูถูไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะคะ เราก็ล้างแบบนี้เสร็จเรียบร้อยล้างน้ำให้สะอาดเพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้เขียงที่สะอาดใสปิ้งกลับมาน่าใช้ ทำอาหารได้สะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็น 2 เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ชอบวิธีไหนสะดวกวิธีไหนใช้วิธีนั้นได้เลยค่ะ อย่าลืมลองทำกันนะคะ